โอเคเรียบร้อย โอเค
ดูไอ้นี่เปล่า Agent of ชิล เปล่า
นี่มืดๆยี่ดูหนังผี
ไปดูไก่บุ๊กพรุ่งนี้เลย
เออ
อยากดูหนังเปิดได้เปล่าดูหนังผีกันตอนนี้เนี่ยผมไม่อยากดูอ่ะพี่
ดูนี่แหละไอ้เชี่ยน่ากลัวจริงแม่งห้อยหัว
ห้อยทั้งหัวห้อยทั้งขาห้อยทั้งไข่
ตัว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 
ไอ้เหี้ยเอ้ยมันเด้งขึ้นมา
หวยเตี้ย
มึงดูอยู่เหรอ
โอ้โหไอสัตว์เปิดอยู่หน้ากูกูไม่ดูมั้ง
อันไหนบอกกลัว
กูมุมต่ำแล้วมึงเห็นปะมองไม่เห็น
ครึ่งจอกี้ก็เห็น
อยากดู น้ำละ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวขอเยี่ยวก่อนขอเยี่ยวก่อนแป๊บนึงแป๊บนึง
พอเปล่า
ขอก่อนพี่ขอก่อน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเหี้ยไอ้สัตว์ไอ้บ้ากลับมาเหี้ยโอ้ แกล้งตัวแล้วแกล้งกูเองวะเนี่ย เอ้ายังไม่อาบอีกเหรอ
ไอ้หมักทำเหี้ยชักว่าวมั้งพี่
ตัวมาดูกูก่อนไอ้เหี้ยเมื่อกี้กูอยู่คนเดียวมาเลย
เอาเลยพี่อยู่ไปดู
อยู่กันหลายคนไม่มาอยู่คนเดียวมาเลยเหี้ยหมักมึงมานี่เลย
มึงขี้มึงเยี่ยว
เยี่ยวดิไอ้เหี้ยแต่ตอนเยี่ยวมันแถมกูแถมไปนิดนึง
มึงเป็นเหี้ยอะไร
ไอ้เหี้ยล้างมือมาหนาว
เฮ้ยเฮ้ยซัด โอ้ยเหี้ยเหี้ยเหี้ย
บางทีกูว่ามันไม่อยู่ก็เราก็ไม่ต้องดูก็ได้มั้ง
ไอ้เหี้ยมา มึงเล่นเหี้ยห้องน้ำ
เล่นอะไร
ปิดหนังก่อนดิ
ทำไมกู
เล่นเหี้ยห้องน้ำ
กูกดไม่หมดเหรอ
น้ำแดงเหี้ยแหละ
แดงอะไร
เต็มฝักบัวเลยสัตว์
คำศัพท์คอนเจอริงเปล่า
เปล่า กูจะเอาเวลาไหนไปทำกูออกไปกูออกไปตัวเปล่า
มึงเล่นเหี้ยอะไรเนี่ยตีเนย
เอ้าก็กูไม่ได้ทำก็ไป
ยาอ่อนเหี้ย
กูไปเยี่ยว
เล่นเหี้ยไม่คิดนะเหี้ยสัตว์
กูไปขี้เฉยๆ
อวย
โธ่ไอ้เหี้ยเตะจากขาแม่สัตว์เดินมาใกล้ๆดิ
ทีเนี่ยทำเก่งเหี้ยทีตอนมาด่ามึงแหม่งหงอยเป็นหมาเลย
มันไปแล้วเดี๋ยวด่าแล้วตอนแม่อยู่เดี๋ยวก็โดนหรอก โดนกูอีกจ้ะ ทำเข้มทำเข้ม
ยังไม่นอนพี่
เปิดไหมพี่
นอนแล้วอ่ะ หาของแป๊บนึงหาของแป๊บนึง
ปิดประตูให้พี่ครับ
นอนแล้วเนี่ย ไปแล้ว
ต้องรีบเล่นเดี๋ยวแบตหมด
โอเคไปเลย
เปิดไฟมา
เมื่อยเมื่อยหาของ นี่นอนแล้วเหรอ
นอนแล้วพี่
โทษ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 ไปแล้วไปแล้ว
ยังยังไม่นอนครับ พี่ยังไม่นอนเลย ลุงนี้เอาอย่านอนหลับให้นอน
เกินไป เดี๋ยวมันไม่ตื่น
ต้องหาอะไรนะพี่
จะมานอนด้วย นอนนอนนอน
พี่เปิดไฟคุณต้องตีผมใช่ไหม
ไอ้กวนแต่ไงมันห้องมันมืดฮะไม่เห็นที่นอน
พี่ไม่อาบน้ำเหรอ
อาบแล้วเมื่อกี้ ไม่รู้ว่ะ ไม่หายาก
มาแล้วมาแล้ว
ต้นตีน
ไอ้มันใส่ไงอ่ะ
พี่ผีไม่แกะป้าย
ผีมือใหม่ไง
ให้เขาใส่
เอาเหรอ
พี่เรียนมาใจเย็นพี่ใจเย็น
พี่ขาด มันได้ดูไซส์ข้างหลังแบบข้างหลัง
ยากแล้วทีเนี้ย
สวยนะ
โหพี่มันต้อง
เดี๋ยวไม่รอ
มันต้องทาทา
ตานี้
เป่าเป่าต้องเป่าด้วย
โอ้โหเล่นหนักเลยโอ้โห
พี่กูเนี่ย
โอ้ยกูเองกูโตไงพี่โต
โอ้ยเหี้ย
โอ้โหหนักเลยโอ้ดอกแรกปากเลยแม่นด้วยโอ้โห
โดนโดนไหน
โอ้ยเข้าปากเลยเข้าปากเลย ว่าแล้วมันต้องมีสักอึกสักอักอ่ะมึงเข้ามาเร็วแม้กูตาย
จะหลับอยู่แล้วมาทำอะไร
โอเคโอเคไปนอนนอนก่อนดีนะ
มึงตุกติกไอ้พวกเหี้ยกูไม่นอนกูไม่นอน
นอนเลยนะ
นอนเหี้ยอะไรล่ะ
นอนยัง
อะไรมึงเป็นเหี้ยอะไรกันมึงเป็นเหี้ยอะไรกัน ไม่ไอ้โถเลย
สุขและทุกข์ที่เคยมีด้วยกัน แต่บางทีบางคราวประรอยน้ำตาแต่เวลา จะพายเราผ่านพ้นไป